มาทีหลังก็ได้กิน
มาทีหลังก็ได้กิน
ชอบดูค่ะ ครับ
เออกินกินซะกินให้อิ่มให้หนำซะ
เบิ่งไลฟ์ให้เบิ่งก็เบิ่งไปเถอะพี่น้อง บ่พอใจเราก็ ออกไลฟ์หนี คันมักก็เบิ่งบ่มักก็แล้วไปบ่ว่าบ่บังคับไผ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอ่ะเหยียดขาเหยียดขาไว้เออคุณยายบอกให้เหยียดขาไว้นะคะ
ใครไม่ชอบก็ผ่านไปค่ะ ใช่ครับ
ค่ะ
คนชอบก็ดู คนไม่ชอบก็
หนูอยากกลับบ้านไหม
ไม่ดู ไม่มีใครว่าอะไร
เออ
คือพิธีอะไรคะ อยากรู้ค่ะ
จับจับจับ
อ่า แต่งส่งแม่เก่าแม่หลัง แม้แต่ชาติปางก่อน มาทักมาท้วง ไปหาหมอ